กลับถึงบ้านนะคะพี่กะว่าจะ อาบน้ำแต่งตัวเป็น แม่มดซะหน่อย รอแจกขนมเด็กๆค่ะ รอแจกขนมเด็กๆนะคะ แล้วก็นั่งห่อปอเปี๊ยะไปด้วย ปีนี้มีหิมะค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ย้ายมานอร์เวย์วันปล่อยผีหิมะมาค่ะ ไม่แน่ใจว่าเด็กจะเยอะไหมนะคะ เพราะว่า อาจจะหนาวพ่อแม่ขี้เกียจพาออกหรือไม่ก็ เด็กไม่อยากออกก็ว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ เสียงอะไร เสียงระเบิดหรือเปล่า ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ เพชรก็จะเข็นจักรยานกลับบ้านเพราะว่าทิ้งไว้ที่ทำงานเมื่อวานนะคะ วันนี้จะเข็นไปค่ะ เปลี่ยนแล้วฮาดา เพื่อนร่วมงานโบกมือให้ ไม่รู้ว่าจะปั่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ โอ้ หิมะลมแรงนะ ดูดู เรา เราจะเปลี่ยนเป็นเส้นทางนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้ นี่คือเส้นทางนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเขามาเกียรติแล้วนะคะเพชรก็ปั่นมาทางถนนใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เกรดแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ไม่เลวร้ายอย่างที่คิดนะคะ ตอนนี้เพชรก็จะปั่นเอารถไปทิ้งไว้ที่เปลี่ยนยางนะคะ แล้วก็จะไปที่ร้านนินแล้วเพื่อซื้อของนะคะ อ่า ก็จะไม่ตื่นเต้นนะคะ วันนี้เพราะว่าหิมะละลายไปตามถนนแล้วก็ปั่นจักรยานอย่างสะดวกสบายค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อจะไปเปลี่ยนเป็นล้ออ่า ล้ออะไร โอ้ จักรยานมาพอดีนะคะ จะเปลี่ยนเป็นล้อ ตะปูนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ไม่ตื่นเต้นในการปั่นนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้กลัวมากจนทิ้งรถไว้ที่รถจักรยานไว้ที่โรงเรียนแล้วก็เดินกลับนะตามจริงเมื่อวานเพชรน่าจะจูงกลับนะเนี่ย แต่ก็ลืมคิดไปค่ะ มันมืดด้วยโน่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยแต่วันนี้จะปั่นค่ะ ปั่นเอาไปที่ซ่อมนะคะ อย่างเส้นทางนี้เพชรก็ปั่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงค่ะ กลัววัด ถนนนั่นเอง เพชรก็ต้องจูงเอานะคะ จูงเอา นี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ เส้นทางนี้ต้องจูงเอาค่ะ ไม่งั้นก็ จะ ฟาดหัวทิ่มนะคะ ไม่รู้ว่าข้างบนนี้เขาเกตถนนหรือยัง ตรงนี้เขายังไม่เกตนะคะ เขาไม่ได้ไม่ได้มาเกตงบประมาณไม่พอนั่นเอง วันนี้ทำงานก็ สบายสบายค่ะ กับเด็กนักเรียน วุ่นวายสายสมอน เป็นปกตินะคะ อุ้ย ถนนนี้เขามาเกตแล้วเพชรหวังว่าเพชรจะปั่นขึ้นได้นะคะ ดูดูดูเยี่ยมมากเลย ในการปั่นถนนนี้ยังไม่ปั่นนะคะ นี่เลย การถ่ายทางคิดเอา ขับไฟหา ก็จะได้คิด ลงทุนอย่างแรง ถนนที่ไม่เกียดแล้วก็ไม่กล้าปั่นนะ เมืองจมอยู่ในหิมะ เส้นทางของเพชร ส่งจักรยานมาเปลี่ยนล้อแล้วนะคะพรุ่งนี้มารับได้ค่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันค่ะว่าพรุ่งนี้เพชรจะหมดตังไปเท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็จะไปช้อปปิ้งและเดินกลับบ้านใช้เวลาประมาณ อ่าสองกิโลกว่านะก็เดิน เส้นทางก็นี่เลย ลมก็แรงนะคะต้นไม้อย่าหักใส่ฉันนะ บ้านนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนลูกชายตอนมาเรียน โรงเรียน เขาเรียกอะไรโรงเรียนอนุบาลนะคะ เนี่ยเพื่อนเขา ส่วนนี้บ้านน้องซีไม่รู้ว่าขายได้หรือยังนะคะไม่รู้เขาจะขายกี่ล้านก็ไม่ได้สอบถามนะคะ น้องซีนั่นเอง โอ้ชื่นใจค่ะทำอะไรเสร็จแล้วก็จะชื่นใจนะคะยังกำลังคิดหนักอยู่ตอนแรกคิดว่าจะให้เมย่านะคะมาช่วย อ่ามาส่งแต่พอดีสมองคิดได้เฮ้ยฉันเอาทิ้งไว้วันนี้พรุ่งนี้เลิกงานก็มาเอาได้นี่หว่า ชีวิตดีดีนะคะ นี่เลย บรรยากาศของที่นี่ไปช้อปปิ้งต่อค่ะจ่ายเงินยาวไปนะพี่น้องนะเวลาเอาล้อออกนะคะเราก็ต้องมาจ่ายค่าเอาล้อออกนะคะ โอ้ พูดแล้วกุ้ม รถใครมาโดนลากไปเนี่ยเอ้ย เป็นเพราะอะไรถึงลากน่าจะรถเสียนะคะเขาก็เลยมาลากรถไป อะไรประมาณนี้ เราก็เดินชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะ ผลงานวันนี้ หมดห่วงหายห่วงนะคะปั่นจักรยานมาก็ไม่ได้เสียวอย่างที่เมื่อวานเป็นนะคะ รอดไปรอดไปนี่แหละค่ะเขาเกลี่ยถนนเสร็จนะคะที่นี่เขาก็จะ เอาเกลือโรยนะคะอย่างเมื่อวานนี้หิมะตกใช่ไหมคะเขา ยังไม่ตั้งทันตั้งตัวดังนั้นก็ต้องใช้เวลาในการเกลี่ยถนนค่ะเพชรขับก็อันตรายมากนะคะขับรถไปส่งพี่สาวแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตอนเช้าก็รถติดนะคะ เพราะว่า รถบางคันนะคะรถบรรทุกหรือรถอะไรบางคันยังไม่ได้เปลี่ยนล้อ ล้อ หน้า ล้อหน้าหนาวนั่นเองดังนั้นขับขึ้นไม่ได้เป็นธรรมดา การเดินของเพชรต้องเดินเร็วๆนะคะ ถ้าเดินไม่เร็วไม่งั้นคุณจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะหนาวนะคะยิ่งเดินเร็วนะคะเราก็ยิ่งร้อนอบอ้าวเมื่อเช้านี้วิ่งไปทำงานค่ะตอนแรกตกใจมากเลยนะคะโทรศัพท์เพชรชาร์จไม่เข้า ชาร์จที่บ้านไม่เข้าตื่นเช้ามาเฮ้ยตกใจอะไรประมาณนี้พอมาชาร์จ power bank ก็ไม่ เข้าอีก ก็ใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยเขี่ยเขี่ยมาที่ทำงานก็ชาร์จไม่เข้าอีก เพื่อนร่วมงานก็ช่วยใช้แปรงสีฟันบ้าง ใช้กลยุทธ์ต่างๆนะคะก็ไม่เข้า เป๊ก็เลยเสียบทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เข้าเฉยเลยรอดไปค่ะรอดไปงานนี้ กลับถึงบ้านนะคะพี่กะว่าจะ อาบน้ำแต่งตัวเป็น แม่มดซะหน่อย รอแจกขนมเด็กๆค่ะ รอแจกขนมเด็กๆนะคะ แล้วก็นั่งห่อปอเปียะไปด้วยปีนี้มีหิมะค่ะเป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ย้ายมานอร์เวย์วันปล่อยผีหิมะมาค่ะ ไม่แน่ใจว่าเด็กจะเยอะไหมนะคะเพราะว่า อาจจะหนาวพ่อแม่ขี้เกียจพาออกหรือไม่ก็ เด็กไม่อยากออกก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยมาลุ้นกันกับเพชรนะคะว่า เราจะไปรอดไหม เดินไปก็ลุ้นไปนะคะ ไม่ใช่ลุ้นหวยนะเพื่อนค่ะ ลุ้นอะไร ลุ้นล้มนะคะล้มข้ามโลกนี่ มันคงไม่ใช่เลย ว้าย นี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนนะคะ ถ้าเจอ หิมะมาแบบนี้ตั้งตัวไม่ติดติดนะคะ รองเท้าตะปูยังหาไม่เจอเลยนะคะ ล้อรถก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เมื่อวานทุลักทุเลมากเลย ลุ้นสุดๆ ปั่นจักรยานไปก็ล้อฟิวฟิวไปค่ะ ไม่รู้ว่าจะลงเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือไม่ก็โดนรถชนหรือเปล่า แต่ก็รอดมาได้ค่ะ
โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเพชรจะพาเพื่อนๆมาชมวิถีชีวิตในนอร์เวย์เช่นเคยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.